เทคนิคนี้เป็นความลับนะคะ แต่บอกได้ค่ะ สวัสดีค่ะพี่เกอะ
สวัสดีครับโอเค อันนี้เป็นเทคนิคที่จริงๆแอดมินบังคับให้บอกยังไงไม่รู้เนาะ
เออ
เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ยังไม่ได้ว่ามีบทพิสูจน์ที่ชัดเจนนะ แต่มันเป็นการเพิ่มความน่าจะเป็นของการทำจำนวนกวักให้ได้ผลดีนะครับ
ค่ะ อันนี้เป็นกระบวนการหนึ่งเนาะเรามาอัป่เดตวิธีการที่เราทำนะคะว่ามันจะเกิดผลลัพธ์ยังไง
ใช ใช่
แต่ว่าเดี๋ยวเกิดผลลัพธ์อะไรยังไงแล้วเดี๋ยวมาแจ้งอีกทีหนึ่ง
ใช่เนาะ วิธีการนี้มันก็จะเป็นประโยชน์ในช่วงเวลาที่ไม้ชนิดนั้นๆค่อนข้างราคาสูงพอสมควรเนาะ
สูง
มีต้องการการหวังผลในการทำจำนวน เพราะฉะนั้นหลายๆคนเนี่ยทำจำนวนไม้ประเภทนี้แล้วทำไมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเผือกเก่งมันเขียวเก่งบางทีมันก็มีทริคเล็กๆน้อยๆในการเพิ่มความน่าจะเป็นในการให้เราได้หน้าไม้ที่ดี
ย้ำนะคะ
สำหรับ
ความน่าจะเป็นค่ะ
ความน่าจะเป็นครับผม
โอเคมาลุยเลย
โอเคสังเกตนะครับหลายๆคนที่ชำใบบอกว่าเอ๊ะทำไมมีหลายๆสูตรบอกว่าเอ๊ะทำไมต้องเลือกหลังใบที่ไม่ด่าง
อืม
ไม่ด่างจัดไม่เผือกจัดพฤติกรรมการเกิดหัวของเขาอะครับจากที่ลองมาวิเคราะห์กันดูนะเวลาการเกิดหัวของเขาเขาจะเกิดจากในจุดที่ต่ำที่สุดของ ที่สัมผัสกับพื้นดินเนาะ
จุดที่ต่ำที่สุดใช่ไหมพื้นผิว
สังเกตถ้าเราวาง เวลาเราวางหลังใบอย่างเงี้ยรับหน้าแสงแดดจุดที่ต่ำที่สุดคือจุดที่ปลายนี้ในระนาบที่ต่ำที่สุดอย่างนี้เห็นไหมครับจุดที่สัมผัสที่ต่ำที่สุดก็คือบริเวณนี้มุมนี้ซึ่งถ้าหลังใบด่างจัดเนี่ยก็คือแปลว่าเส้นเผือกของใบนั้นน่ะ
อืม อืม
มาที่หลังใบ
อืม
หรือหลังใบเผือกเนี่ยแต่หน้าใบเขียวดีเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาเขาเกิด หัวเขาก็จะเกิดจากจุดที่ต่ำที่สุดตรงนี้ซึ่ง
อืม
จากเกิดจากเซลล์ที่เผือก
อื
ขยายตัวต่อออกไปเป็นหัวเนาะเพราะฉะนั้น
ม เนื้อที่เผือกอ่ะ
ใช
มันก็จะสร้างหัวเอาพลังงานสังเค่ราะห์แสงจากใบมาเก็บไว้ตรงนั้น
่ ใช ใช่ แล้วเมื่อเขาแทงหน่อแทงเขาเรียกจุดเกิดมาใหม่เนี่ยมันก็จะเกิดจากหัวที่เผือก
อืม เท่ากับหัวนั้นมีความเผือกสูงแล้ว
ใช่เพราะฉะนั้นหัวนั้นอาจหน้าใบเขียวดีด่างดีสวยด้านหลังใบเผือกขาวเลยก็อาจจะทำให้หัวเนี่ยคือเผือกทั้งหัวโอกาสไปต่อแทบไม่มี
อืม เข้าใจละ
เพราะฉะนั้น
เก็ตเลย
เรามีวิธีการแก้ไข
อ่ะยังไงคะ
เรามีวิธีการแก้ไข
ในสไตล์ของเราแล้วกันนะอาจจะถูกหรือผิดก็แล้วแต่นะทุกคนนะ
ในสไตล์ของเราเนาะ เมื่อเราเห็น แนวเส้นเผือกเห็นไหมครับอันนี้ก็คือครึ่งหนึ่งเลยเห็นไหมที่เป็นเผือกจัดถ้ามองจากหน้าตัดดีๆเห็นไหมส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เขียว
อ่า อ่า เออขาวชัดเจน
ฝั่งนี้จะเป็นส่วนที่ขาวก็คือเผือก
อืม
ตรงนี้ถ้าเขาเกิดหัวเมื่อไหร่คือเขาจะเป็นหัวเผือก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นชัดเจนคือเราก็อย่าไปให้เขาเกิดตรงนี้
อืม อืมให้ผิวสัมผัส
ปาดให้เขาใช่ไม่ให้เป็นจุดที่ต่ำที่สุด
อ่า
ที่จะลงมาอยู่ข้างล่างเนาะเพราะฉะนั้นพื้นที่เห็นไหมพื้นที่เขียวเพิ่มขึ้น ปาดให้เฉียดปาดให้ได้ทั้งด่างทั้งเขียวแต่ตัวเนี้ยด้านหน้าใบเขาสเตียอยู่แล้วผมก็เลยปาดให้มันเข้าพื้นที่เขียวไปเลย
เออ เกตเลย
เพราะฉะนั้นเราก็จะได้พื้นที่จุดเกิดที่ต่ำที่สุดอยู่ตรงไหนบริเวณไหนถ้าลองสังเกตดีๆก็คือบริเวณนี้ เวลาเขาแทงรากเขาจะแทง
อ่า ขอแอดมินจับใบแล้วก็ขอโฟกัสดีๆนิดนึงนะคะอ่ะพี่เกมา
เวลาต้องตั้งขึ้นครับเวลาเพื่อตั้งขึ้นอย่างนี้เพื่อให้เห็นจุดเกิดเนาะเวลาธรรมชาติการเกิดของเขายังจับอย่างนี้จับอย่างนี้
ตั้งขึ้นอ่ะ เดี๋ยว ไม่ค่อยโฟกัสอ่ะพี่เกจับเลยถ้าพี่งานพี่เกจับเลย
โอเคตั้งขึ้นอย่างนี้เวลาเขาเกิดนะครับเวลาเราคว่ำใบอย่างเงี้ยจุดที่ต่ำที่สุดที่ลงมาที่เขาจะแทงราก
ก็จะเป็นหน้าใบ
ก็จะเป็นบริเวณด้านหน้านี้เขาจะแทงรากตรงนี้แล้วเขาจะสร้างหัวจากบริเวณนี้
เข้าใจแล้ว
พื้นที่การเกิดก็จะเป็นพื้นที่สีเขียว
คำถามก็คือ พื้นที่มันดูเล็กลงมันดูแคบลงอย่างนี้การสร้างหัวก็เล็กลงด้วยไหม
ไม่จริงๆไม่เกี่ยวครับจริงๆอยู่ที่การสะสมอาหารการสร้างหัวจะเจริญเติบโตได้รวดเร็วเพราะว่าเวลาจุดเกิดจริงๆเขาก็จะเกิดจากจุดที่ เขาเรียกนะเหมือนเป็นจุดที่ต่ำที่สุดอยู่แล้วค่อยๆขยายตัว ในพื้นที่บริเวณนั้น
เออ
แล้วขยายตัวเป็นเซลล์หัวนั้นๆออกมาเนาะ หลายๆคนวิธีนี้ก็คือถ้าจะทำจำนวนเพิ่มความน่าจะเป็นอีกเราก็สามารถ
ผ่าไปอีก
ผ่าเล็กๆน้อยๆได้เนาะเพื่อให้เขา แตกออกเป็น2หัว
เข้าใจ
ก็เพิ่มความน่าจะเป็นในการที่ทำให้ใบนี้มีโอกาสได้หัวลุ้นหัว ในรูปแบบต่างๆมากขึ้น อ่ะโอเคจริงๆแล้วที่เหลือเราก็สามารถชำตามปกติได้เลยเนาะตอนนี้อย่างที่เราสังเกตกันก็คือจุดที่เกิดเขาเนี่ยเป็นจุดที่ต่ำที่สุดเนาะแล้วก็แทงรากลงมาอันนี้ผมก็จะใช้
ค่ะ นี่เราทำให้ลูกค้าอีกแล้วนะเนี่ย มีจาก 1ใบนะคะแทงไปตอนนี้น่าจะ10ใบแล้วค่ะ
<laughs> ใช่ครับอ่ะโอเคแล้วตอนนี้ถามว่ามันเกิดยังไงเนาะโอเคผมก็มีเคสตัวอย่างนะครับอันนี้เป็นใบที่เผือกจัดนะครับที่ด่างจัดเนาะแล้วเส้นด่างเขาอยู่ด้านหน้าอย่างเดียวด้านหลังนี่ขาวจั๊วเลยเนี่ยด้านหลังที่คือถ้าสังเกตดีๆเป็นเส้นขาวมาตลอดเลยเห็นไหมครับก็คือเป็นดำด่างที่เผือกเนาะ
ขอชมหน่อย เคสตัวอย่าง ค่ะ เห็น
ตัวนี้ผมปาดออกไปเห็นไหมแล้ว
ปาดออกไปตั้งแต่แรกแล้ว
ปาดไปแต่แรกจุดเกิดเขาจะ
เพราะนี้ชำมาเดือน
ใช่
หนึ่งอ่ะ
เขาก็จะเกิดในจุดที่ต่ำที่สุดเห็นไหม
ขอโฟกัสนิดนึงค่ะพี่เกนิ่งที่จุดเดิมนะ
ซึ่งค่อนมาทางด้านหน้า
แม่
เห็นไหม เขาก็จะค่อนการเกิดมาด้านหน้าเนาะไม่ได้มาเกิดด้านจากหัวเกิดหลังใบเนาะซึ่งใบนี้ด่างจัดซึ่งมันก็เป็นการเพิ่มความน่าจะเป็นซึ่งเขาอาจจะเผือกอีกก็ได้หรืออาจจะได้ด่างดีก็ได้เนาะ
เนี่ยพี่เกมีการปาดข้างหลังทุกคนเห็นเนาะเพราะว่าข้างหลังนี่ด่างจัดแต่ว่าข้างหน้านี่ยังพอได้ลุ้น
ใช่ ไม่มีเซลล์เขียวเลยเราปาดทิ้งเลยเนาะ
ปาดทิ้งเลยอ๋อ
เพื่อมาบังคับไม่ให้เขาเกิดตรงนั้นมาเกิดตรงจุดหัวจุดเกิดด้านหน้าแทนอันนี้เราก็มาลุ้นต่อเนาะอย่างที่บอกครับ
อุ้ยเดี๋ยวนะนี่ไม่ใช่นี่ไม่พอเดือนเลยนะ
อ่าฮะ
คะพี่เกเอาใบมาชำตอนวันที่2เดือน10วันนี้วันที่1อ่ะก็ตีต่างเดือนหนึ่งพอดีมีหัวมีรากอ่ะ
เนาะ ใบนี้เขาด่างจัดเขาจะสร้างหัวได้ช้าเนาะอ่ะโอเคเนี่ยครับก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเวลาเรามีการบังคับการเกิดของหัว เนาะเพราะฉะนั้นนี่อันนี้เป็นเทคนิค ที่สวนก็ใช้ใน
เป็นความลับ
เป็นความลับแต่บอกได้
แต่บอกได้
<laughs> โอเค
งงเหมือนกัน
อ่ะ โอเคนะครับเทคนิคเล็กน้อยเล็กๆน้อยๆหวังว่าจะมีประโยชน์เนาะจริงๆที่สวนก็มีไม้หลากหลายสายพันธุ์เดี๋ยวจะพยายามมาทำหลากหลายสายพันธุ์เนาะทั้งในกลุ่มแอนโทเรียมก็มีฟิโลเดนดอนก็มีเนาะ
ใช่ใช่ใช่
จะได้ไม่
แต่เราไม่ได้เก็บแบบว่าตัวแรอะไรทุกอย่างอะไรเบอร์นั้นเนาะเพราะว่าจริงๆตัวเมนหลักของเราจริงๆที่สวน Forest Hut Garden ก็คือยังอยู่ในสายเลือดลึกซึ้งนะคะก็คือเสน่ห์จันทร์นะคะไฮบริดเนาะนี่โอ้โหดงไฮบริดค่ะทุกคนจ๋าโฟกัสนิดนึง
ใช่ ใช่ครับ คือเสน่ห์ จันทร์ครับผม ใช่ <laughs> ใช่ครับเนาะ
นี่ดูซิสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะเราก็เลี้ยงผ่านสแลนธรรมดาเลยวัสดุปลูกก็แสนจะธรรมดาค่ะนะคะ
ใช่ หน้าบัวใบฟิโลเดนดอนอะไรต่างๆมีแอนโทเรียมอะลูคาเซียก็มีเนาะแต่จริงๆอาจจะไม่ค่อยได้มานำเสนอกันช่วงนี้
หน้าวัวใบ ใช่ใช่ใช่
ครับผมโอเค
โอเค
เห็นพี่ๆสนใจอันนี้ก็เลยมาทำให้ดูกันครับ
ใช่ใช่เราขอติดกระแสเขานิดนึงนะ
<laughs>
นี่ อันนี้ทำใหม่ทั้งหมดเลยใช่ไหมเลิศเลยค่ะ
อ่า
ขอบคุณพี่เก้ค่ะ
ครับผมอ่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับ
ครับผม